ครับวันนี้เราก็มาเจอต้นกระบองเพชรกินได้ที่มีลูกให้เห็นชัดๆนะครับผมมาดูเลยนะครับ เนี่ยฮะนี่เห็นไหมฮะ โอ้เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฮะโอ้นี่ อันนี้ลูกมันยังสีเขียวอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าลูกมันโตขึ้นมามันจะเป็นสีส้มสีส้มสีชมพู นะ นี่มันกำลังออกลูกเต็มไปหมดเลยอันนี้กินได้นะครับ บางคนไม่รู้เนาะนึกว่ากินไม่ได้
เขาอยากได้พันธุ์นะเจ้ามันอยู่ไหน
ก็ว่าเรื่องจากคุณบ้า
ต้นกระ
ต้นกระบองเพชร
บองเพชรยักษ์กินได้นะคะลูกมันกินได้เนาะที่เราเห็นในคลิปวิดีโอ ของต่างชาตินะเนาะ แต่ต่างชาติเขาจะลูกโตแต่ของไทยเรามันจะลูกเล็ก เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดู
แต่นี่ก็ถือว่าโตแล้วนะ
โอ้ต้นกระบอง
แล้วต้นมันก็ใหญ่มาก
เพชรยักษ์นะคะ ใหญ่โตมากเลย ใคร เคยชิมมั่งคะเนี่ย นี่เขาปลูกไว้ในบ้านเลยนะคะ ยังไม่เจอเจ้าของนี่มีต้นมัน
รสชาติมันจะเหมือนแก้วมังกรผสมส้ม
เนี่ย อ๋อรสชาติจะเหมือนแก้วมังกรผสมส้มนะคะ ดูลูกใกล้ๆ นี่เขากำลังโตกำลังออกลูกนะคะ
เต็มเลยเต็มต้นเลย
เต็มต้นเลย เนี่ยข้างบนเนี่ย โอ้สวยมาก
อันนี้ต้นสูงประมาณ3 เมตร
เนี่ย ใหญ่โตมโหฬาร ต้นกระบองเพชรยักษ์
สูงนะต้นสูง